เนี่ยทางกับเด็กเดียวแล้วชื่ออะไรแล้วชื่อชื่ออะไรพ่อจะปิดก่อนนะไม่ตาปิดก่อนนะ ว่าตาซื้อปิดเนาะเราซื้อเป็ดแล้วจะคิดได้ว่าเป็นทางด้วยว่ะหัวมันจะ
<coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องสุพัฒน์และสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้ช่างมาต่อกันสาด ให้ชายเพิ่มแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เพิ่มทำอะไร นู้นเพิ่มอยู่ด้านนู้นคุณแม่นะคะ ย้ายน้องออกมาอยู่ด้านนี้ เพราะว่าช่างเขาทำงานอยู่เนาะ นะคะ เพิ่มครับ หนูดีใจไหม น้องสุภาพจ๋าภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีครับพ่อยัง ครับผมยัง
สวัสดีครับครับผม
ไม่ทราบว่าคุณแม่ท่านเข้ามาไหมเนาะวันนี้นะคะ คุณแม่ปิยรัตน์นะคะ
สวัสดีครับ
ชัดชัดใช่ไหมคะจ้า ดีใจไหมเออเฮ้ยดีใจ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  เออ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 จะนั่งลงแล้วแน่ นี่จะนั่งลงแล้ว
ดีใจแล้วที่ได้ร่ม
นะคะจะนั่งลงแล้ว จะนั่งลงแล้ว เน่เน่เน่ นั่งลงให้พ่อเออให้พ่อโยกเพิ่นได้เนี่ย เอาใจเพิ่น นั่งลงให้พ่อเอาใจแล้วบัดนี้
รู้เขาได้หวยมาแล้วนี่
ก็เราขยันเดินซะด้วยว่าสัน <laughs> ขยันเดินไง นะคะต้องต้องเอาออกมาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่าช่างเขาทำกันสาดอยู่ นะคะ ช่างเริ่มปฏิบัติงานแล้วนะคะสี่วันนี้มีมาสี่คนเนาะช่าง เขาบอกว่าอีกประมาณวันสองวันก็คงเสร็จเนาะแม่แม่จ๋า นะคะ สวัสดีนะคะ ก็ เริ่มทำงานแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ปิยรัตน์เป็นอย่างสูงนะคะ เดินไม่หยุดเลยเนาะน้องสุภัสเดินไม่หยุดอ่ะ เจ้าบุญมาก็เหมือนกันนะเดินไม่หยุดนะคะ ช่างเริ่มทำงานแล้ว คุณแม่ท่านมาไหมเนาะนี่เนาะนะคะสงสัยคุณแม่ท่านนอนคนละเวลา เมื่อคืนนี้ท่านเข้ามาอยู่นะคะ
ทีนี้อะไรแต่ข้างนอกตกใจหมดว่าแต่ยัง
ไหนไหนบุญมาล่ะ นี่บุญมา บุญมา บุญมาเอ้ย ดูบุญมา บุญมาครับ มาเร็ว มาทางนี้หน่อย มาทางนี้หน่อยอ่ะป๊อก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 วันนี้ไม่ได้นอนแน่ๆเลยน้องสุภัสแม่แม่จ๋า วันนี้เจ้าบุญมาไม่ได้นอนทั้งทั้งวันแน่ เพราะว่าเขาทำนะคะเขาทำโคกกัน คือเขาทำโคกเขาเขาเขาต่อกันสาดเขาทำงานกันเนาะ เสียงตัดเหล็กตัดอะไรก็จะดัง เจ้าบุญมาก็ตกใจดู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 ตกใจ ไม่กล้าออกจากแม่ ไม่กล้าออกจากอกแม่แล้วทีนี้นี่เข้าเต้าแล้วเข้าเต้าแล้ว บุญมาเมื่อนี้บักลาบ่ได้นอนเว้นดอกลูกลาเมื่อนี้ คืนนี้หลับปุ๋ยแน่ๆเลย <laughs> บุญมาเอ้ยหนูอยากนอนไหมลูกวันนี้อ่ะหนูจะได้นอนไหมวันนี้ช่างเข้ามาทำงาน มาแล้วมาแล้วมานี่มามานี่มามานี่มามานี่เร็ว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 โผล่เข้าไปแล้วโผล่เข้าไปแล้วโผล่เข้าไปแล้ว
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสิบเอ็ดท่าน ตอนนี้ช่างมาทำงานแล้วนะคะ
สวัสดีท่านสิบท่านครับผม
ช่างมาทำงานแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋ากันสาดชายเพิ่มก็จะได้ไม่เปียกฝนและดีใจจัง
ไปอยู่ฝั่งนู้นไปเขาทำงาน
ดูดูดูพ่อทำงาน
เขาจะทำงานนะครับ
จะเสร็จไหมวันเนี้ยจะเสร็จไหม
เขาจะทำงานนะครับโอเคไหมทำงานไหมโอเคไหม
<coughs>
ดูกันไหมแน่ดูกันไหมแน่แน่แน่
บุญมาดีใจไหมลูก พี่เพิ่มจะได้มีร่มอยู่แล้วไม่ตากไม่ตากฝนแล้วลูก
หายไป
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู
โอ้โห
เออเออแรงแรงแรงชนพ่อเร็วชนพ่อเร็วคนมาพี่สุภัสบอกชนพ่อ ดูอ่ะน้องสุภัสยังไม่ได้สั่งเลย ชนแล้ว
เอาแรงมาจากไหนอ่ะ
อืม ตัวเล็กๆนี่เอาแรงมาจากไหนนี่
เจอกันเยอะ
ตัวเล็กๆนี่
แรงทำไมมันเยอะเลยดู
แรงเยอะ ตัวเล็กๆนี่แรงเยอะ
ดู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 
<laughs>
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวังลมเด้อ ลมไปนี่เขาก็โยกเจ้าตืมเด้ เขาบ่หูเด้ อุ้ยถ้าถ้าเมื่อกี้ถ้าพ่อหำล้มนะเขาก็จะ
โอ้โห มาสนุน
เขาก็จะเล่นนะคะเล่นไปเลยเลยเขาไม่รู้
เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยม
ว่าเราทำอะไรหรอก ภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะ เขาก็จะโยกไปเรื่อยแหละ
เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมมันมา
เสียเหลี่ยมบุญมาแล้ววะสัน <laughs> เออ
มาแรง
อย่าทำพ่ออย่างนั้นนะลูก ไม่มีใครดูแลหนูเด้อ พี่หนุ่มก็ยังเด็ก เน่เน่ เน่ สวัสดีนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สิบสามท่านค่ะโอ้ยแม่แม่ดูแรงมาก วิ่งชนเลยอ่ะ เออเออ เออ
ถ้าเขาเขายกขึ้นไม่ได้หรอก ถ้าขับแผนไม่เสียกันมาก็คือน่ากลัว
ถ้าเพแม่เบี้ยขึ้นมานี่น่ากลัวสนามวะ
เขาจะ ยกขึ้นอย่างนี้หมดเลย
พอควันเพิ่นว่าอันเพิ่นเพแม่เบี้ยขึ้นมานี่ น่ากลัวเด้
ไม่ไม่
เฮ้ถ้าใจเพิ่มเพแม่เบี้ย
แผนไม่เบียร์แล้วแผนไม่เบียร์แล้ว
ไหนไหนไหนเพหรือยัง
เออ
เออเออเออเอาเอา เอาแล้ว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 
แรง
เหนื่อยเหมือนกันนะแม่แม่เด็กๆนี่เล็กๆนี่โมเมนต์ซำใดซำหนึ่งได้นี่ อ้าวอนาคตต้องเลี้ยงเด้อว่าสัน <laughs> น้องสุภัสอนาคตเนาะอนาคตต้องเลี้ยงเด้อต้องดูดีๆเด้อ
ไอ้เนี่ย
ดูทำ แน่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 อ่ะ พ่อก็นะคะพ่อก็ไม่ค่อยมีแรง ลูกชายก็แรงเยอะ
ตบตูดมาก่อนตบตูดมาก่อนตบตูดเออเออ
อีกปีหนึ่งยานมใช่ไหมเฮ้ยสองปีนู่นแหละน้องสุภัสนะคะ จะได้แข็งแรง
บาย เออ
<laughs> ดูทำดูทำ จึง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  อืมแน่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 เอาละเอาละเอาละเออเออโอ้แม่ทองคูณยกขาแล้ววันนี้ <laughs> แม่ทองคูณยกขาใส่พ่อหำแล้วนึกว่าแต่พ่อหำให้ได้ยังเพิ่นเด้ลูก
โอ้
ห่วงลูกห่วงลูก เอออย่าตอนสามขวบใช่ไหม เอ้ยเอ้ย
เขาคิดเขานึกว่าเพื่อนเล่นไง มีสูงด้วยมีสูงด้วย เออ ระวังยากเลย
ตอนนี้ช่างก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างบอกว่าเขาจะเขาจะออกข้างบนก่อน ออกข้างบนก่อนเสร็จแล้วค่อยเอาปูนกับทราย หินมาก่อก่อเสา ขึ้นทีหลัง
ไม่เขาจะเขาเขาเขาสิมุ่งมุ่งเรียบร้อยเขาจะเทปูตามหลัง
แล้วก็ค่อยก่อ
จะไปรอครับ
ตอนนี้มีนาใกล้จะหย่านมแล้วนะ กี่เดือนแล้วน้องสุภัสโอ้กี่ปีแล้ว สามปีแล้วบอก
ไอ้คุณมา คุณจะมาเลย
บุญมานี่ดื้อดูดูดูพ่อเหนื่อยแล้วนะลูกพ่อเหนื่อยแล้ว
คุณมา
อย่าเดือนตุลา ใช่ไหมคะ สองปีกว่าแล้วบอก อุ้ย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 เจ้าเจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่เขาห่วงดิ สองสองปีห้าเดือน
โอ้ยเหนื่อยแล้ว คุณมาเดี๋ยวก่อน คุณมาเดี๋ยวเขาจะต้องเอาแรงไว้เก็บมูลช้างอีก
<laughs> พ่อจะต้องเอาแรงไว้เก็บขยะให้หนูนะให้หนูทำความสะอาดบ้านให้หนูนอน หนูจะ เล่นกับพ่อแรงหลายพ่อเหนื่อยแล้วนะ
โอ้กดด้วยกดด้วยโอ้โหกดด้วย
<laughs>
กดด้วย กดด้วย
ระวังเหยียบถือพลาดเลย เจ้านะระวังระวังเดี๋ยวลม แรงความเร็วเราไม่เท่าเขาเขาเร็วกว่าเรานะ หมอเขาให้ยาสองปี สองปีห้าเดือนอ่า ตัวโตไหมน้องสุภัส อยู่ที่ไหนคะ
มา มามา เออมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเออเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
อ้วนตุ๊บเลยใช่ไหม <laughs> อ้วนเลย
เอ อมามามาเออมามา
วันนี้ไม่ได้นอนแน่ๆเพิ่มเพิ่มโอ้เจ้าบุญมา กับชายเพิ่มชายเพิ่มก็นอนกลางวันเหมือนกันนะคะอยู่ลำปางไงอ๋ออยู่ลำปาง เจ้าบุญมาคงไม่ได้นอนเลยได้ยินเสียงตัดเหล็กตัดอะไรก็ไม่ นอนไม่หลับ
แล้วกดมาดิ แล้วกดมาได้เดียว
เน่เน่เน่
สู้อยู่
ยังสู้อีกยังสู้อีก คชบาลลำปางอ๋อจ้า ดูดูดูอ่ะชายเพิ่มอ่ะชายเพิ่ม ชายเพิ่มแล้ว มีความห่วงพ่อแล้วห่วงพ่อแล้ว นะคะ ตอนนี้ช่างมาทำงานแล้วนะคะ เริ่มทำงานแล้วนะคะ
พอละพอละเราหยุดแล้ว พอแล้วพอแล้ว
นี่เขาจะออกนะคะเขาก็จะออกเหล็ก ไปแบบนี้เลยไม่ได้ใช้เสานะคะแม่แม่จ๋า
เราก็
นะคะไม่ได้ใช้เสา ก็จะออกออกเหล็กต่อไปเลยนะคะต่อเหล็กเก่าไปเลย เหตุต้องเข้าโรงเรียน แซงเพื่อน เหตุต้องเข้าโรงเรียนแซงเพื่อนอ๋อ
เพื่อนเราบอก
แซงเพื่อนเลยเหรอคะ <laughs> เพราะมีนาพังโคกใช่ไหม
เออ
<laughs> ตัวโตแล้วสินะคะตัวโตแล้วก็เริ่มพังโคกแล้ว อ่านะคะเขาก็จะออกเหล็กไปแบบนี้เลยค่ะแม่แม่ เอฟ ซี อ่าเขาก็จะออกเหล็กไปแบบนี้เลยแล้วเขาก็ใช้เหล็ก เหล็กค้ำนะคะใช้เหล็ก ใช้เหล็ก ค้ำเอาค้ำเอาเป็น นะคะเป็นเป็นห้องเป็นท่อนเป็นท่อนไป เนาะ นะคะเพราะว่าหนูไม่ได้ใช้เสา เพราะว่าเราเราทำแค่สองเม็ดนะคะสามเม็ดกับ กับตัวเก่า ตัวเก่ามีแล้วเม็ดหนึ่งใช่ไหมคะเราก็ต่อออกไปอีกสองเม็ด
สายไฟสายไฟ
นะคะต่อออกไปอีกสองเม็ด ก็เลย ไม่ได้
ไฟอันดีๆกับมีได้อยู่
นะคะก็เลยไม่ได้ใช้เสา
อันนั้นแตกได้หนึ่ง ไหนวะ
อันดีๆอยู่ทางปุ่น
ว่าดีๆอยู่ข้างบนครับ
ก็ช่างมาทำสี่คน นะคะวันสองวันก็คงเสร็จนะคะช่างบอกนะคะ ยังพังได้พ่อบนทุกวันเลยพังอีกแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ขนาดเป็นข้อแข็งแรงนะอุ้ยเขาโตแล้วไงน้องสุพัฒน์ สองสามปีแล้วสองปีห้าเดือนเนี่ยเขาโตแล้วนะแรงเขาเยอะแล้วนะคะ
โอ้ใหญ่แล้ว
สามารถเขาสามารถพังคอกอ่ะเนี่ยพังประตูตรงนี้ออกได้แบบว่า ออกได้สบายสบายเลยนะคะนี่พังคอกพังเนี่ย
ไม้ไม้ไผ่นี่ไม้ไผ่นี่ ถ้าช้างอยู่
ออกได้สบายสบายเลย
สองเดือนสามเดือนแตกหมดเนี่ย ไม้ไผ่
ถ้าเราไม่ทำคอกเหล็ก นะแม่แม่ถ้าเราไม่ทำคอกเหล็ก ประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยไม้ไผ่นี่แตกหมดแหละเดือนสองเดือนนี้
ก็
สองเดือนนี้ก็เริ่มแล้ว
ต้องซ่อมเรื่อย
อ่าเริ่มแตกแล้ว แต่ถ้าเรามีคอกเหล็กแบบนี้ก็สบายใจไปแต่ว่าประมาณสองปีกว่าแล้ว แล้วยังไม่ได้มัดขาใช่ไหมคะเรายังไม่ได้มัดไม่ได้ใช้โซ่มัดอ่ะ เขาก็จะพังคอกอ่ะ แบบ ชิวๆเลยแหละแม่ๆนะคะเอา เอาประตูออกมาแบบชิวๆเขาแรงเยอะนะคะสองปีห้าเดือนเนี่ยเขาแรงเยอะแล้ว แรงเยอะมาก แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรา เราคล้องคอใช่ไหม เราคล้องคอออกเดินออกกำลังกายออกเล่นอ่ะอุ้ยเขาจะดึงแม่เขาจะดึงแม่แรงมากนะคะเขาจะดึงแม่แรง แรงเลยแหละจนแบบว่า แม่บางทีก็
แต่ถ้าไม่ได้ขนแขกก็ไม่เป็นไร
แม่บางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันถ้าลูกถ้าลูกเขาเขาดึงอ่ะ นะคะถ้าลูกเขาดึงเนี่ยแม่บางทีก็เอาไม่อยู่นะ นะคะเพราะว่าเขาตัวโตสองปีห้าเดือนเนี่ย
ตามใจตามใจลูก
เขาตัวโตมากทีนี้กลายเป็นแบบว่าแม่
ไม่เจ็บคอ
นะคะแม่ก็จะเจ็บนะทีนี้แม่ก็จะเจ็บคอบ้างเพราะว่าลูกดึง
แต่ถ้าว่าไม่ได้ขนแขกก็ไม่เท่าไหร่
แต่ถ้าถึงไม่ขนแขกก็ดึงแหละ
ก็ได้รู้แต่ว่า
อย่างอย่างแม่ทองคูณนะคุณแม่ เอฟ ซี ตามที่เห็นมาเนาะ อย่างแม่ทองคูณเนี่ย ชายเพิ่มประมาณปีกับแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยโหดึง ดึงแรงมากนะคะแล้วแม่ทองคูณจะแบบว่าคล้ายๆแบบว่าหงุดหงิดอ่ะ นะคะคล้ายๆแบบแบบหงุดหงิด หงุดหงิดแล้วจะไม่ให้แม่เออจะไม่อยากไม่อยากให้ลูกอยู่แล้วทีนี้ อยากแบบว่ามีการ มีการแบบใช้ขานะคะใช้ขาเขี่ยออกบ้างอะไรบ้าง เตะลูกบ้างอะไรบ้างประมาณเนี้ยแต่เขาก็แบบว่าเตะในการแบบ หยกหยกเฉยๆนะคะ คือเขาอาจจะแบบว่าหงุดหงิดนะคะ แต่แม่แสนดีเอาอยู่ เบรกตลอดใช่ไหม <laughs> เหมือนแม่ทองคูณอะตอนตอนนั้นอะเจ้าเพิ่มอะได้ปีแปดเดือนใช่ไหมคุณแม่หนึ่งปีแปดเดือนเก้าเดือนโอ้ดึงดึงแม่ทองคูณอย่างแรงเลยอะแม่ทองคูณใช้ใช้ขาหน้าโอ้ใช้ขาหลังเนี่ย ใช้ขาหลัง ใส่ชายโพ่มโบกวันละโบกสองโบกอยู่นะ วันละตึ๊บสองตึ๊บ <laughs> แต่เขาก็ใช้แค่แค่แบบว่าเคลียร์เคลียร์แค่นั้นนะคะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร เขาเขาส่งสัญญาณให้รู้ว่า เอ๊ะอย่าทำแบบนั้นแบบนี้ส่งสัญญาณแบบว่า เออเราโตแล้วนะ โตแล้วนะพอหย่านมแล้วอะไรประมาณเนี้ยตอนที่หย่านมใช่ไหมคุณแม่ เอฟ ซี แม่ทองคูณนี่ไม่ดิ้นนะ ไม่ดิ้นเหมือนช้างเชือกอื่นเขานะ นะคะไม่ไม่ดิ้นนะตอนตอนชายเพิ่มอ่ะ
เขาไปตามใจลูก
วีนา มีนานี่วิ่งนำแม่ใช่น้องสุภัสถ้าโตขนาดนี้แล้วเขาก็จะวิ่งวิ่งก่อนแม่เลยแหละ
คือคือ คือคือเขาตามใจลูกเขาแม่เขาตามใจลูก
วิ่งก่อนแม่เลย คือเขาเขาตามใจอ่ะเนาะเขาตามใจลูก เขาตามใจลูกอ่ะคือเขาโตแล้วนะคะ
เขาตามใจลูก ตามพ่อ
ลูกเขาโตปุ๊บเขาก็จะมี ลูกก็จะพาแม่วิ่งแล้วทีนี้นะคะ บางเชือกอ่ะแม่พาลูกวิ่งนะ หลายเชือกอยู่ที่แม่พาลูกวิ่งอ่ะคือตื่นใช่ไหมคะตกใจอ่ะ ตกใจปุ๊บนะคะลูก อ่าแม่เขาก็จะพาลูกวิ่งใช่ไหมคะ พอพาลูกวิ่งปุ๊บลูกเขาก็จะวิ่งตามนะบางทีก็ บางทีก็ล้มด้วยลูกอ่ะวิ่งวิ่งไม่ทันแม่ก็จะมีการล้มลากลูกก็มีนะ นะคะมีมีมีหลายกรณี นะคะมีหลายกรณี โดยเฉพาะแม่ที่ตกใจรถตกใจอะไรก็ตามก็จะพาลูกไป พาลูกวิ่งลากลูกไปด้วยนะ อืมตอนนี้ช่างเขาก็จะต่อเหล็กอย่างนี้แหละค่ะคุณแม่นี่เพราะว่าหนูไม่ได้ใช้เสาเนาะ อ่าช่างบอกว่า ถ้าเราต่อไปสั้นๆแบบนี้เราไม่ต้องใช้เสา นะคะ ถ้า ถ้าพูดถึงว่าใช้เสาก็ดีแต่ต้องต้องต้องให้ ยาวกว่านี้นิดนึง นะคะก็ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไปอีก เคยเห็นอยู่ใช่ไหมคะ หลายเชือกแหละน้องสุภัส ที่ที่แม่เขาพาลูกวิ่งอ่ะ เนี่ยเขาก็จะโตโตเหล็กไปแบบนี้นะคะคุณแม่จ๋า ก็จะโตเหล็กไปแล้วก็ใช้เหล็กยันใช้เหล็กค้ำไว้ นะคะ ก็จะประมาณวันสองวันก็คงจะเสร็จสองสามวันนี้แหละคุณแม่ นะคะพอเขาทำข้างบนเสร็จแล้ว เขาก็จะมาโอบเสา นะคะเดี๋ยวหนูจะพาแม่แม่ดูนะว่านาหามจะโอบเสา สูงเท่าไหร่เนี่ยนะคะนาหามจะโอบสูงเท่า เท่าเท่านี้ เนี่ย อาจจะประมาณนี้ใช่ไหม
ไหนนะ ก็ประมาณนี้ครับ ที่เขาเทตัวนี้เนี่ยประมาณนี้แหละครับ
เอาให้สูงซ้ำนั้นเลยเหรอ
สูงเท่ากัน ก็หนึ่งท่อนสองท่อนสองเมตร
ไปอาบน้ำก่อนนะจ้าน้องสุภาพ
ก็ประมาณสองเมตรนะครับ
ก็จะอบอบเสาแบบนี้แหละคุณแม่ เอฟ ซี เพราะว่าเราอบเสาเพื่ออะไรเพื่อความแน่นหนา
ทำแรง
นะคะเพื่อความแข็งแรง
นะ งานก็ล่ามได้
นะคะเพื่อความแข็งแรงของของ ของ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหดูทำว้ายอะไรอย่างนี้
โอ้โห
ตดเลยวะเนี่ยตดใส่แม่ๆเลยเนาะโอ้ยจังไหนคือเฮ็ดจังสี่ลูก
ทำไมทำอย่างนี้วะ
เราอบเสาเพื่อความแข็งแรงของ ของของบ้าน
ช่วยได้หลายอย่าง
อ่าช่วยได้เยอะเลยเวลาลมมาอะไรมาก็จะได้ช่วยได้เยอะ
ลงมาก็ช่วยได้
ก็จะเพิ่มความแข็งแรงไปอีกนะคะ
เพราะว่าเพราะว่าต่อไปเนี่ยเพราะว่าต่อไปก็ต้องต้อง
ดู เล่นแต่ เล่นแต่กับน้ำบุญมาบ่ได้เด้ต้องมาเล่นน้ำผมน้ำเด้
เป็นยังไงเป็นยังไงรู้ตอน
ไม่ทราบว่าคุณแม่ท่าน มาไหมเนาะนะคะ
เฮ้ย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 
สงสัยท่านนอน คุณแม่ปิยรัตน์นะคะท่านนอน
ผมเคยนอนอยู่บ่ ไปนอนข้างนอกได้ ดึงหาง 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 เฮ้ย
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะคุณแม่คุณพ่อจ๋า
เจ้าทำไมเป็นหมูตอนวะ ตาเนี่ยปั๊บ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  ไอ้พ่อทำความสะอาดก่อน
นะคะเดี๋ยวช่างทำคืบหน้าได้เท่าไหร่เดี๋ยวยังไงหนูจะ ไลฟ์ให้แม่ๆได้รับชมเนาะ ตอนนี้ช่างก็เริ่มทำงานแล้วนะคะขอบพระคุณคุณแม่ปิยรัตน์นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาขอบคุณก่อนเลยลูก เจ้าบุญมาขอบคุณแม่แม่เลยบุญมามานี่มา
มามา มา
บุญมาวันนี้ไม่ได้นอนแน่ๆเลยแม่บุญมา
มา มา
ได้ยินเสียงเขาตัดเหล็กตัดอะไรน้องก็นอนไม่ได้ อยากนอนแน่ๆเลยเจ้าเด็กน้อยวันนี้น่ะ
มามาสูงมาสูงมาสูง มาสูงสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับก่อนขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณครับ
โอ้จะดึงเข้าไปเลยสวัสดีคร
ขอบัคุณครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ หน้าตาน่าสงสารจังเลยดู
<laughs> มึงเฮ็ดตา
เล่นกับพี่เพิ่มไหมเล่นกับพี่เพิ่มน่าจะโตให้เล่นกับพี่เพิ่มเลย ขึ้นขอพี่เพิ่มเนาะ เนาะ เนาะ แล้วคนดีเนาะ คนดีคนดื้อว่ะ อืม ทำตาใสแก้วเลย
ไหน bye bye สิ bye bye
อ่ะ bye bye ก่อนแล้ว bye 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 มา
bye bye
มา bye bye ก่อนแล้ว bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye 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 เออ bye bye เออเก่งเก่ง ไม่จับมือหน่อยจับมือหน่อย thank you thank you พอรู้แค่นี้แหละ thank you โอเค
<laughs> เพิ่มเพิ่มขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว ขอบคุณแล้ว bye bye แล้ว bye bye เร็ว นะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋าหนูต้องขออนุญาตก่อนเนาะ ลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อน
สูงสูง
เอา bye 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 bye
เพิ่ม สูงสูงสูง
bye bye
action ด้วย action ด้วยสูง
อ่ะ เต้นก่อนเต้นก่อนจึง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 
หลายอย่างเหลือเกิน
จึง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 เฮ้ย
สูง สูง
อ่าขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะแม่แม่จ๋าคุณพ่อคุณแม่ทั้งสิบสามท่าน
สูงเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นหน่อยสิ สูง ว่าลมไม่จอย
bye bye สวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมกราบขอบพระคุณคุณแม่ปิยรัตน์นะคะ
ว้าย สวัสดีครับ สวัสดีครับคน เออ
ขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
คุณแม่นิตยาที่เป็นสะพานบุญให้ คุณพ่อกฤษดาที่เป็นสะพานบุญให้ และทุกๆท่านนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ มีโชคมีชัยตลอดปีตลอดไปอายุมั่นขวัญยืนนะคะ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ คุณแม่ปิยรัตน์จ๋าและทุกๆท่าน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า